สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนในช่อง Sister Nan อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้แนนจะชวนทุกคนมาเช็คโทนสีผิวของเราค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราควรจะเลือกใช้สกินแคร์แบบไหนนะคะ ที่จะทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้น รวมถึงการเลือกเมคอัพ การเลือกเสื้อผ้าโทนสีต่างๆ ที่เหมาะกับตัวเองได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่มาเจอแนนเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ วิธีการเช็คไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่เราดูเส้นเลือดที่ข้อมือของเราทำข้อมือตึงๆหน่อยนะคะ เราจะสังเกตเห็นเส้นเลือดของเราค่ะ โดยหลักๆแล้วนะคะ สีผิวเราจะถูกแบ่งออกเป็นสามโทนสีนะคะ ก็คือ cool warm แล้วก็ neutral ค่ะ cool นะคะก็คือคนที่มีสีผิวโทนเย็นนั่นเอง สังเกตได้จากเส้นเลือดของเรานะคะ ถ้าใครมีสีม่วงหรือสีน้ำเงินนะคะ แสดงว่าคุณเป็นคนผิวขาวหรือขาวอมชมพูค่ะ ถัดมานะคะก็คือ warm โทนสีผิวอบอุ่นนะคะ เช็คได้ที่ข้อมือของเราจะเป็นสีเขียวหรือว่าสีเขียวเข้มค่ะ ลักษณะสีผิวก็คือจะออกไปทางโทนน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือ neutral หรือโทนสีผิวกลาง สีผิวธรรมชาตินั่นเองค่ะคือคนไทยส่วนใหญ่จะมีสีผิวธรรมชาติ หรือว่าสีผิวอมเหลืองนั่นเองนะคะ โทนสีผิวของแต่ละคนนะคะ ถูกถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะมันถูกกำหนดมาตั้งแต่กำเนิด แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ เราสามารถทำให้ในโทนสีผิวของเราเนี่ยสว่างขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวแนนจะเรียงแถบสีให้ดูนะคะ ว่าแต่ละโทนสีเนี่ยสามารถสว่างขึ้นหรือเข้มขึ้นแบบไหนได้บ้างค่ะ และแต่ละโทนสีผิวนะคะ จะเข้มหรือว่าจะสว่างขึ้นได้เนี่ยมันมีวิธีดูแลผิวอยู่นะคะ นั่นก็คือการใช้ whitening แล้วก็ทาครีมกันแดดเป็นประจำนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเราควรผลัดเซลล์ผิวบ้างก็คือสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ดังนั้นนะคะทุกโทนสีผิวสามารถสว่างขึ้นได้ เพียงแค่เรามีวิธีดูแลผิวที่ถูกต้อง และต้องดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะ เมื่อเรารู้โทนสีผิวของเราแล้วนะคะ เวลาเราใช้สกินแคร์ไป เราจะสังเกตผลลัพธ์ของเราได้ง่าย จากการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ อย่างเช่น การใช้สกินแคร์นะคะ แล้วเราหันมาดูผลลัพธ์ว่าเขาเขียนคำเคลมว่าทำให้ผิวขาวอมชมพู ตรงนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเราใช้ไปแล้วไม่เห็นขาวชมพูเลย เราไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ขอเพียงแค่เราดูว่าส่วนผสมเนี่ยจัดอยู่ในประเภท whitening หรือเปล่า ก็คือช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสแบบอ่อนโยน ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้นะคะ แล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ เพียงเท่านี้นะคะ แสดงว่าเราเลือกผลิตภัณฑ์ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสได้อย่างถูกต้องแล้วค่ะ ถ้าสีหน้าแก้มของเรานะคะขาวหรือสว่างกว่าแนวกราม แสดงว่าเราอาจใช้สกินแคร์ที่รุนแรงเกินไปกับผิวของเรา หรือมีวิธีดูแลผิวที่ไม่ถูกต้อง รวมไปถึงเราใช้ยาหรือว่าสารผลัดเซลล์ผิวที่รุนแรงมากเกินไป เราจะได้ไม่ต้องรอให้ผิวของเราส่งสัญญาณปัญหาผิวก่อน อย่างเช่นเกิดสิวหน้าหมอง หรือว่าปัญหาอื่นๆขึ้นมา เยอะๆ แล้วเราค่อยเปลี่ยนแปลงนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราจะแก้ไม่ทันหรือว่ากว่าจะรักษากลับคืนมาเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลานานค่ะ ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบนะคะ อยากให้แนนทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครอยากพูดคุยเป็นการส่วนตัวทักมาได้ที่ ไลน์ แอท Sister Nan นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้เจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ